วันนี้พาเที่ยวพาทัวร์ของเรา เราก็จะมาเที่ยวคูเมืองเชียงใหม่กันนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาพักกันที่นี่ โรงแรม อะไรสักอย่างเดี๋ยวไปรีวิวกันนะครับ
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงแรม Naptel Changmoi นะครับ เราก็จะไปรีวิวห้องของเรากันนะครับ เดินตามขึ้นมากันเลย ห้องของเรานะครับก็จะได้เป็นห้องบราวน์ เป็นห้องโทนสีน้ำตาลนะครับ เข้าไปดูกันเลย ว้าว ห้องก็จะสวยประมาณนี้นะครับ สวยมากเลยอ่ะ ชอบมากเลยครับ ตรงอ่างเนี่ยสวยจังเลย แล้วข้างนอกก็เห็นเจดีย์ด้วยนะครับโอ้ยสวยมากเลย สุดยอด อยากให้ทุกคนมาลองพักดูกันนะครับ สวยมากเลยครับ อยู่อำเภอเมืองครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับ 750 บาท พักได้1คืนนะครับ โปรโมชั่นนี้จะหมดเดือนสิงหานะครับ รีบมาจับมาจองกันได้นะครับ ไม่แพงครับ เดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะครับ มุมสวยๆเพียบเลย ไปถ่ายรูปดีกว่า
สวัสดีครับวันนี้พาเที่ยวพาทัวร์ของเรานะครับ เราก็มาอยู่กันที่วัดเจดีย์หลวงนะครับ วัดนี้เป็นวัดที่เก่าแก่มากนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดู ข้างในว่า จะเป็นยังไงนะครับ เราเข้าไปดูกันเลยนะครับ ไป
แล้วเราก็มาอยู่กันที่วัดพระสิงห์นะครับ ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากวัดเจดีย์หลวงนะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลย เดี๋ยวเราเข้าไปทำบุญไหว้พระเจดีย์กันดีกว่านะครับ ไปกันเลย วัดพระสิงห์ก็จะเป็นวัดที่เก่าแก่วัดหนึ่งเลยนะครับ ในคูเมืองเชียงใหม่ หิวกันหรือยังครับ แล้วเราก็มาอยู่กันที่ ร้านก๋วยเตี๋ยว 3 บาท ร้านนี้บอกเลยว่าถูกมาก อร่อยด้วยนะ ไปลองชิมกันดีกว่า มาแล้ว โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวเยอะเลย เราสั่งมาแค่ 15 ถ้วยนะครับ กินกันเลย หิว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 กิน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  แล้วเราก็มาอยู่ที่ร้านกาแฟ Brewginning นะครับ อยู่ติดถนนช้างม้อยนะครับ ร้านสวยมากเลย มีมุมสวยๆเต็มเลยนะครับ ถ่ายรูปกัน ไป พาเที่ยวพาทัวร์ก็จบลงไปแล้วนะครับ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ บ๊ายบาย